วันนี้จะมาอัปเดตแจ้งข่าวสาร2สินเชื่อของธนาคารออมสิน จะมีสินเชื่ออะไรบ้างนั้นไปตามในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้ THANYARAT มีข่าวสารของสินเชื่อธนาคารออมสินมาแจ้งให้ทราบทั่วหน้ากัน วันนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะไม่ยาว แค่แวะมาอัปเดตสินเชื่อเท่านั้นพอ ซึ่งก็จะมี2สินเชื่อที่ใกล้หมดเขตในการสมัครในสิ้นปี 65 นี้ และก็สิ้นเดือนมกราคม 66 ค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อเพื่อคุณ และสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนค่ะ ไปเริ่มรายละเอียดสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อเพื่อคุณ วัตถุประสงค์ในการเปิดสินเชื่อนี้นะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน ในการดำรงชีพหลังสถานการณ์โควิด -19 ให้กู้เงินคนละ 30,000 บาทต่อราย ระยะการผ่อนชำระ 2 ปีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ สินเชื่อนี้จะหมดเขตในวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้ค่ะ ตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลง ให้ลงทะเบียนเสร็จสิ้นภายในวันที่ 14 ธันวาคม 65 นี้ค่ะ ก็จะเหลือเวลาแค่ 3 วันเท่านั้นเอง ต่อไปค่ะเป็นสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน หลังจากที่เปิดให้สมัครกันมาสักพักค่ะ ให้สมัครทุกอาชีพ ให้กู้รายละ 20,000 บาท ระยะการผ่อนชำระ 24 งวด อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.3% ต่อเดือน ซึ่งในวันที่ 5 ธันวาคม 65 นะคะ ได้มีการประกาศปิดระบบชั่วคราว เนื่องจากมีผู้ลงทะเบียนจำนวนมาก และปิดระบบลงทะเบียนเพื่อพิจารณาลูกค้าที่ลงทะเบียนแล้วค่ะ หากตอนนี้นะคะ ใครเข้าเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน จะเจอข้อความที่เขาประกาศว่า ขอบคุณลูกค้าที่มีความสนใจ เนื่องจากโครงการโปรโมชั่นหรือกิจกรรมดังกล่าวได้สิ้นสุดระยะเวลาแล้ว ขอบคุณที่ให้ความสนใจ นี่คือข้อความที่เขาประกาศหน้าเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนนะคะกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดการสมัครวันที่ 31 มกราคม 66 หรือจนกว่าวงเงินจะเต็มโครงการ THANYARAT จึงมีคำถามเกิดขึ้นในใจ สินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน ปิดการให้สมัครแล้วใช่ไหม หรือวงเงินเต็มโครงการแล้วใช่ไหม THANYARAT จึงได้สอบถามไปยังเพจ GSB Society ค่ะ ซึ่งได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่ดังนี้ค่ะ สินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุนปัจจุบันธนาคารได้ปิดระบบลงทะเบียนชั่วคราว เบื้องต้นนะคะ แนะนำให้ลูกค้ารอการประชาสัมพันธ์ การเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งผ่านช่องทาง Facebook ค่ะ ดังนั้นจึงได้ข้อสรุปทั้ง2สินเชื่อดังนี้ค่ะ สินเชื่อเพื่อคุณ หมดเขตในการลงทะเบียนในวันที่ 14 ธันวาคม 65 นี้ค่ะ ส่วนสินเชื่อแก้หนี้เพิ่มทุน ตอนนี้ปิดปรับปรุงระบบชั่วคราวค่ะ รอการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ได้อีกครั้ง แต่ยังไม่ทราบกำหนดวันเวลาเปิดให้บริการค่ะ ยังไงTHANYARATจะติดตามเรื่องนี้ และมาอัปเดตให้สมาชิกในช่องฟังค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลอัปเดต 2 สินเชื่อของธนาคารออมสิน หากมีความคืบหน้ายังไงTHANYARATจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันทันทีค่ะ และวันนี้THANYARATขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ